ฮอลแลนด์ค่ะ พันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ ชมพู่บังคับนะคะ เขาอยู่ในกระถางเขาออกดอกดีมากเลยค่ะ ดอกลงมาทุกเมื่อนะคะทุกคน วันนี้แล้วค่ะ สวนกุหลาบ มาจากหน้าบ้านนะคะ แต่สวนด้านในเราไม่ได้เข้าไปนะคะ สวนที่มีดอกแค ชมพู่บังคับนะคะ เขาอยู่ในกระถางเขาออกดอกดีมากเลยค่ะ ดอกชะเตี้ย ไม่มีค่ะ จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคนวิเชียรวันพฤหัส ไปดูกันได้เลยค่ะ ต้นถั่วพู ต้นดอกแคเตี้ย แคเตี้ยนะคะ ติดลูกแล้วนะคะ ติดลูกแล้วนะคะ ดกมากด้วยปีนี้ เราได้ทานแล้วค่ะ อร่อยไม่แพ้ของ ดอกหญ้าสวยงาม ส่วนที่มีดอกแคเราไม่ได้เข้าไปนะคะ กลุ่มด้านในไม่ได้เข้าไป สวัสดีค่ะ ลงมาทุกเมื่อนะคะทุกคน บ้านเราอยู่ติดถนนนะคะ ห่างจากถนน 800 เมตร แล้วก็ยังได้ยินเสียงรถนะคะ อาจจะมีเสียง ดอกหญ้าสวยงาม ส่วนที่มีดอกแคเราไม่ได้เข้าไปนะคะ กลุ่มด้านในไม่ได้เข้าไป ดูไม้ใบไม้ประดับกันค่ะ ใครสนใจ อยู่แถวนาเฉลียงหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์นี้ไปดูได้เลยค่ะ บัวไม่มีดอก เอาดูมะละกอตอนคลิปสุดท้ายเขาค่ะ มะละกอช่างดกนะ ระยองของจันนะคะ เม็ดลีบมากเลยค่ะ มีแต่เนื้อค่ะ วิเชียรวันพฤหัส ไปดูกันได้เลยค่ะ วิเชียรบุรีก็ไปขายนะคะ สามแยกวังชมพูก็ไปค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ดอกค่ะ นี่ดอกชมพู่ โอ้โห บัวไม่มีดอก เอาดูมะละกอตอนคลิปสุดท้ายเขาค่ะ มะละกอช่างดกนัก ฮอลแลนด์ค่ะ พันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ ระยองของจันนะคะ เม็ดลีบมากเลยค่ะ มีแต่เนื้อค่ะ เรามาดู ชมพู่กันนะคะกำลังออกเข้ามา วิเชียรวันพฤหัส ไปดูกันได้เลยค่ะ มะม่วงนี้พันธุ์มะม่วงนะคะ บ้านเราขายพันไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลมากเลยค่ะ ท้องฟ้าหยาดเยิ้มหยดย้อย พร้อมที่จะตก แล้วเราก็จะเข้าสู่โหมดเชฟกระทะเหล็กแล้วค่ะ วันนี้แล้วค่ะสวนกุหลาบ มาจากหน้าบ้านนะคะ แต่สวนด้านในเราไม่ได้เข้าไปนะคะ สวนที่มีดอกแค มะม่วงนี้พันธุ์มะม่วงนะคะ บ้านเราขายพันไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลดอกนะคะ โอ้โหดอกชมพู่ก็สวยนะคะทุกคน มีความแปลก สวยค่ะ อากาศบ้านสวนเย็นสบายค่ะ พาชมดอกไม้ มะม่วงนี้พันธุ์มะม่วงนะคะ บ้านเราขายพันไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลวิเชียรวันพฤหัส ไปดูกันได้เลยค่ะ ต้นไม้อยู่ด้านหน้านี่คือต้น มังคุดนะคะเพื่อนๆมีลูก ตลอดมีลูกช่วง วิเชียรบุรีก็ไปขายนะคะ สามแยกวังชมพูก็ไปค่ะวันอาทิตย์นะคะ ดอกหญ้าสวยงาม ส่วนที่มีดอกแคเราไม่ได้เข้าไปนะคะ กลุ่มด้านในไม่ได้เข้าไป อากาศบ้านสวนเย็นสบายค่ะ พาชมดอกไม้ วิเชียรบุรีก็ไปขายนะคะ สามแยกวังชมพูก็ไปค่ะวันอาทิตย์นะคะ ชมพู่บังคับนะคะ เขาอยู่ในกระถางเขาออกดอกดีมากเลยค่ะ ดอกจริง แล้วเราก็จะเข้าสู่โหมดเชฟกระทะเหล็กแล้วค่ะ ติดลูกแล้วนะคะติดลูกแล้วนะคะ ดกมากด้วยปีนี้ เราได้ทานแล้วค่ะ อร่อยไม่แพ้ของต้นไม้อยู่ด้านหน้านี่คือต้น มังคุดนะคะเพื่อนๆมีลูก ตลอดมีลูกช่วง ดูไม้ใบไม้ประดับกันค่ะ ด้านในเห็น ดอกเฟื่องฟ้าอยู่ด้านในนะคะ กุหลาบ ใครสนใจ อยู่แถวนาเฉลียงหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์นี้ไปดูได้เลยค่ะ ใครสนใจ อยู่แถวนาเฉลียงหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์นี้ไปดูได้เลยค่ะ ติดลูกแล้วนะคะติดลูกแล้วนะคะ ดกมากด้วยปีนี้ เราได้ทานแล้วค่ะ อร่อยไม่แพ้ของดอกค่ะนี่ดอกชมพู่ โอ้โห เข้ามา ต้นไม้อยู่ด้านหน้านี่คือต้น มังคุดนะคะเพื่อนๆมีลูกตลอดมีลูกช่วง ติดลูกแล้วนะคะติดลูกแล้วนะคะ ดกมากด้วยปีนี้ เราได้ทานแล้วค่ะ อร่อยไม่แพ้ของลงมาทุกเมื่อนะคะทุกคน ต้นถั่วพู ต้นดอกแคเตี้ย แคเตี้ยนะคะ ต้นไม้อยู่ด้านหน้านี่คือต้น มังคุดนะคะเพื่อนๆมีลูกตลอดมีลูกช่วงสวัสดีค่ะ ดูไม้ใบไม้ประดับกันค่ะ ดอกหญ้าสวยงาม ส่วนที่มีดอกแคเราไม่ได้เข้าไปนะคะ กลุ่มด้านในไม่ได้เข้าไป บ้านเราอยู่ติดถนนนะคะ ห่างจากถนน800 เมตรแล้วก็ยังได้ยินเสียงรถนะคะอาจจะมีเสียง ดูไม้ใบไม้ประดับกันค่ะเรามาดู ชมพู่กันนะคะกำลังออกวิเชียรบุรีก็ไปขายนะคะ สามแยกวังชมพูก็ไปค่ะวันอาทิตย์นะคะ วิเชียรวันพฤหัส ไปดูกันได้เลยค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ ท้องฟ้าหยาดเยิ้มหยดย้อย พร้อมที่จะตกวิเชียรวันพฤหัส ไปดูกันได้เลยค่ะ เตี้ย ไม่มีค่ะจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน บ้านเราอยู่ติดถนนนะคะ ห่างจากถนน 800 เมตร แล้วก็ยังได้ยินเสียงรถนะคะ อาจจะมีเสียง และแล้วก็ถึงสวน ดูไม้ใบไม้ประดับกันค่ะ ด้านในเห็น ดอกเฟื่องฟ้าอยู่ด้านในนะคะ กุหลาบ